สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ สวัสดีเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ อยู่กับคอกบ้านๆเลี้ยงวัวต้นทุนต่ำ เน้นซื้อแม่พันธุ์ราคาต่ำอ่าส่งลูกสวยแล้วก็นำมาพัฒนาสายพันธุ์โดยการผสมพ่อพันธุ์ดีๆ ที่ส่งลูกสวยเช่นเดียวกันค่ะอ่าเนี่ยค่ะ ช่วงเย็นนะคะอ่าในช่วงที่เราขังคอกในช่วงที่ เกษตรกรทางบ้านเนี่ยเริ่มปลูกข้าว เกษตรกรรายย่อยหลายๆคนเลยค่ะ ก็จะทำการเอาวัวเนี่ยขังคอกก็คือไม่ได้ปล่อยเลี้ยงทุ่งนะคะ ก็จะเอามาขังคอกแล้วก็ เลี้ยงด้วย ฟางบ้างนะคะ หรือว่าหญ้าสดบ้าง หรือว่าหัวอาหารบ้างก็แล้วแต่คอกนะคะว่าคอกไหนสะดวกแบบไหน แต่ว่าถ้าเป็นเกษตรกรรายย่อยเราจริงๆเลยนะคะ หลักหลักการหลักๆในการเลี้ยงวัวช่วงขังคอกก็คือตอนเช้าเนี่ยค่ะ ตอนเช้าถึงเที่ยงถึงบ่ายโมงเนี่ยเราจะทำการปูฟางแบบนี้เลยค่ะ นี่ ปูฟางแบบนี้นะคะนี่ ปูฟางข้าวแบบนี้เลยค่ะ เนี่ย แล้วก็ฟางข้าวเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบมากนะคะรถรถเขาเรียกว่าอะไรรถอัดฟางข้าวบางคันอ่ะเขาอัดต่ำ มันก็จะได้ฟางที่ไม่สวยได้ลำที่แข็งๆมานะคะ แล้วก็จะมีดินติดมาด้วย อ่าแต่ว่าเรารู้สึกว่าเจ้านี้อัดฟางให้ดีมากเนี่ยค่ะฟางฟางข้าวนุ่มมากนะคะ เนี่ยลองสังเกตดูนะคะฟางบางก้อนที่อัดมันจะแข็งเพราะว่ามันจะได้ก้านก้านเขาเรียกว่าอะไรตอข้าวเยอะมากแล้วมันจะแข็งแล้วก็จะมีดินวัวจะไม่ค่อยกินถ้าแบบนี้นะคะฟางสวยมาก เนี่ยเกษตรกรบางคนก็คือถ้าได้รถรถที่อัดฟางข้าวไม่ดีอะค่ะฟางจะไม่สวยอันนี้คือฟางเราสวยมากนะคะเนี่ยเนี่ยฟางสวย ฟางอ่อนฟางเส้นเล็กดีนะคะไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นภาษาอีสานเขาเรียกว่าหญ้าปลาไหลไม่มีหญ้าปลาไหลเลยนะคะแบบนี้คือจะกินดีมาก ถ้าเป็นช่วงขังคอกนะคะเราจะปูรางหญ้าแบบเนี้ยปูรางหญ้าแบบนี้ไว้เลยตั้งแต่เช้าเช้าไม่เช้ามากนะคะประมาณแปดโมงจนถึงเที่ยงบ่ายโมง บางคนก็จะมีหญ้าสดมาให้ ตอนบ่ายโมงตอนเที่ยงด้วยจะมีหญ้าสด นะคะ อันนี้ อันนี้หญ้าปลูกนะคะ เนี่ยเราปลูกหญ้าไว้แปลงข้างๆก็เลยได้ตัดให้ ก็จะให้ในส่วนของตอนบ่าย แล้วก็ตอนเย็น บางวันก็ให้เฉพาะตอนเย็น ตอนกลางวันก็คือจะเป็นฟางข้าวทั้งหมดเลย มันแล้วแต่วันนะคะว่าวันไหนเราหญ้าเยอะหญ้าน้อย อ่า วันนี้ช่วงนี้หญ้าเยอะก็ให้เขากินเยอะหน่อย ถ้าหญ้าเราปล่อยไว้แก่เกินไปนะคะ ปล่อยไว้แก่เกินไปเนี่ย วัวบางครั้งมันจะไม่ค่อยกินในส่วนของลำเนี่ยค่ะ มันจะแข็งตรงเนี้ยค่ะ คือถ้ามันมีลำบางครั้งวัวมันไม่ค่อยกิน แก่มากวัวก็กินไม่ค่อยดีนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนเย็นก็จะให้เป็นหญ้าสดนะคะ ถ้ามันเยอะก็ตอนกลางวันก็ให้รอบนึง แล้วก็หน้าร้อนแบบนี้นะคะ วัวเนี่ยคือขาดไม่ได้เลยคือน้ำ ด้านหลังของเราจะเป็นถังน้ำนะคะ วัวทุกตัวจะมีถังน้ำแยก อ่า เพราะว่าช่วงนี้ก็คือขังแยกค่ะ นี่ ข้อดีในการทำคอกแบบนี้นะคะ คือเวลาเราเอาวัวเข้าขังคอกยืนยืนโรงเป็นระยะเวลานานเนี่ย เราสามารถแยกตัวได้เลย แล้ววัวมันจะไม่มีปัญหาก็คือจะไม่มีปัญหาในการแย่งอาหารชนกันอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่มีเลย แต่ว่ามันก็ต้นต้นทุนในการทำคอกมันจะเยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าเนี่ยเราทำเป็นล็อกใครล็อกมันไว้แบบนี้เลยค่ะ ด้านในเนี่ยค่ะ อ่า ตอนนี้มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีทั้งหมดหกล็อกนะคะ แต่ว่าเราเลี้ยงวัวจริงๆ ตอนนี้เหลือแค่ห้าตัว นี่ค่ะ ใครที่ติดตามบ้านทุ่งมานะคะ จะเห็นพัฒนาการวัว เพราะว่าโบเนี่ยเป็นคนที่เคยซื้อวัวที่ผอมมากๆมาเลี้ยง อ่า ถือได้ว่า เอ่อ เขาบอกว่าซื้อวัวแบบนี้เอาไปทิ้งเข้าป่านี่นะคะ เอ่อ คอมเมนต์จากทางบ้านทุกวันนี้เนี่ยค่ะ เอาให้ดูเลยนี่ เขามาอยู่กับเราประมาณ อ่า เข้า เอ่อ จะเข้าปีที่สามประมาณสองปีครึ่งตัวเนี้ยค่ะ นี่เขาให้ลูกเราตัวหนึ่ง แล้วก็อยู่ในท้องอีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาจ่ายลูกดีมาก แม่เขายาวตัวนี้ถ้าใครจำได้ ผอมมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือผสมผ่านรอบหนึ่งแล้ว นี่ ผสมผ่านรอบ อ่า เข้าเดือนที่สี่เนี่ยค่ะ นี่ลูกของเขานี่ จะพามาดูลูก นี่ ชาโลเล่ตัวนี้ได้สิบเอ็ดเดือนนะคะ แต่ตัวใหญ่มากนี่ แล้วเวลาเราฉีด lumpy skin อะวัวมันเป็นไหมเป็นค่ะ แต่ว่าไม่รุนแรง ไม่อันตรายไม่ได้ตายเหมือนสมัยก่อนนะคะ นี่ เคล็ดลับวัวอ้วนนะคะ ก็คือในขณะที่เรามีการเลี้ยงวัวเนี่ย สังเกตถ้าวัวผอมมากๆ เราจะต้องมีการฉีดยาพยาธิหรือว่าถ่ายพยาธิให้วัวนะคะ ฉีดพยาธิถ่ายพยาธิให้เขาเสร็จแล้วก็ต่อด้วยฉีดยาบำรุง อืม ฉีดยาบำรุง แต่ถ้าสมมุติว่าใครไม่สะดวกที่จะทำการฉีดยาบำรุงเนี่ย ไม่เป็นไรเลยค่ะ เราก็อาจจะให้ส่วน ในส่วนของแร่ธาตุ พวกแร่ธาตุ พวกพรีมิกนะคะ มันจะมีแร่ธาตุก้อนพรีมิกก้อนเยอะแยะไปหมดเลยที่จะนำมาใช้ในการบำรุงวัวของเรา ถ้าสมมุติว่าวัวเราผอมมากๆ แล้วเราสังเกตว่า เอ๊ะ ทำไมวัวมันไม่อ้วนสักที ประมาณนี้ค่ะ หรือบางคนเขาจะชอบพูดว่าวัวขาดน้ำเลี้ยงประมาณนี้นะคะ ก็ฉีดยาถ่ายพยาธิซะ แล้วก็ฉีดยาบำรุง ถ้าฉีดไม่สะดวกในการฉีด หรือว่าเอ่อเราก็อาจจะใช้ในส่วนของยาเม็ดนะคะ มาให้วัวกินเพื่อถ่ายพยาธิ แต่ว่าพยาธิมันก็แล้วแต่ชนิดนะคะ บางชนิดก็ต้องฉีดอย่างเดียวเนี่ยค่ะ หรือถ้าสมมุติว่าอ่ะ พวกบำรุงพวก เอ่อไคโตซานอย่างเงี้ยค่ะ เอ ดี สาม อี ถ้าเราไม่สะดวกฉีดเราก็ซื้อเป็นแบบแร่ธาตุเป็นผงก็ได้มาให้วัวกิน ในช่วงขังคอกค่ะ อีกสาเหตุหนึ่งที่มันจะทำให้ให้วัวผอมก็คือวัวเขากินไม่อิ่ม แต่ว่าวัวมันจะไม่ได้ตากแดด มันจะไม่ได้เดิน การพักผ่อนมันจะเยอะ เพราะฉะนั้นจริงๆ ถ้าเลี้ยงถูกวิธียังไงวัวก็อ้วน คำว่าเลี้ยงถูกวิธีก็คือในเรื่องของอาหารนะคะ เกษตรกรบางท่านเนี่ยเลี้ยงอาจจะปลูกหญ้าหาหญ้าเก่งคือได้กินหญ้าเยอะมากก็ไม่เป็นไร แต่ว่าสำหรับบางท่านในช่วงขังคอกเลี้ยงวัวเยอะหาหญ้าไม่พอวัวจะผอมนะคะ เกษตรกรบางท่านเนี่ยห่วงมากเลยค่ะ ฟางข้าวเนี่ยห่วงไม่อยากเอาให้วัวกิน กลัวกลัวไม่พ้นช่วงฤดูฝนนะคะ ก็จะไม่ให้วัวกินฟาง จะให้วัวกินแต่หญ้าสดนะคะ ซึ่งมันมันทำให้ เราเนี่ยลำบากในการที่จะหาหญ้าสดขึ้นเยอะมากในช่วงที่วัวขังคอก เพราะว่าเราไม่ได้ปล่อยเลี้ยงตามทุ่ง เพราะว่ารายย่อยจริงๆอ่ะจะเลี้ยงวัวก็คือจะปล่อยตามทุ่ง ไม่ได้ยืนลง ไม่ได้ขังคอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า จริงๆเนี่ยโบเคยทำคลิปนะว่าการกินหญ้าสดผสมกับฟางข้าวเนี่ย ถ้าวัวได้พักผ่อนเพียงพอได้กินน้ำสะอาดดีๆอย่างเงี้ยค่ะ วัวมันอ้วนเร็วกว่า การกินน้ำสะอาดของวัวมีผลต่อความอ้วนของวัวสูงมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวน้ำที่เขากินเข้าไปอะค่ะ มันจะไปช่วยทำให้กระเพาะหมักของวัวเนี่ยทำงานได้ดี ดูดซึมได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้คือโบจะพูดในหลายๆคลิปมาก เพราะว่าบางคนเนี่ย เอ่อ น้ำวัวเนี่ย อาจจะเป็นน้ำที่เขาเรียกว่าอะไร วัวเขามัน มันบ่อเดียวกัน แล้ววัวเขากินน้ำต่อ ต่อกัน วัวบางตัวไม่กินน้ำต่อวัวตัวอื่นนะคะ ต้องแยกถังอย่างเงี้ยค่ะ คอกนี้ก็จะแยกถังเฉพาะเลยนะคะ ในการที่วัวจะกินน้ำแต่ละครั้งในช่วงที่ขัง เพราะว่าที่นี่ขังแยกค่ะเนี่ยค่ะ จะมีถังน้ำแยกแบบนี้ให้ทุกตัวเลย แล้วก็ น้ำที่นี่นะคะ จะเป็นน้ำบาดาล เพราะว่าเราสูบน้ำบาดาล แล้วก็จะเอาน้ำบาดาลให้วัวกินแบบนี้ ทุกตัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้น เรื่องของน้ำสะอาดคอกนี้จะไม่มีปัญหา แล้วก็อีกอย่างนะคะ การพักผ่อนของวัวเนี่ยมันมันขึ้นอยู่กับโรงเรือนมันขึ้นอยู่กับคอกด้วย ถ้าคอกที่มันแฉะมากๆ มันจะมีพวกแมลงรบกวนแมลงกัดวัวเยอะๆเนี่ยค่ะ มันจะทำให้ตัววัวเนี่ยพักผ่อนไม่ได้เต็มที่จริงๆ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้วัวอ้วนช้านะคะ เนี่ยค่ะ แต่คอกนี้ก็ก็ก็ถือว่ามีแมลงอยู่นะคะ ก็ยังถือว่ามีพวกแมลงดูดเลือดอยู่ แต่ถ้าเป็นคอกของคุณยายอะค่ะ ที่ไปถ่ายคลิปให้ดูคอกนั้นเขาจะกำจัดมูลทุกวัน คอกนั้นจะไม่มีแมลงเลยนะคะ ในในในช่วงที่โบไปถ่ายคลิปเนี่ยจะสังเกตไม่เห็นแมลงเลย ดูดูอันนี้มันจะแย่งลูกกิน ตัวนี้มันจะแย่งหญ้าลูกกินนะคะนุ่นเนี่ย นี่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เกษตรกรท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนเลี้ยงวัวค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ